สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็มาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะ ในสถานการณ์ดวงคาดการณ์ ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ แนวโน้ม มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นะคะ ความรักเจาะความรักนะคะ ทุกสถานะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัว หรือแต่งงานแล้วคนที่คบกันเป็นแฟนกันอยู่ แม้กระทั่งคนโสด นะเราก็มาดู จะเป็นอย่างไรบ้างนะใน ดวงคาดการณ์นะคะ อย่าซีเรียสกับการดูนะคะ เป็นการคาดการณ์ มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะคะ นะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ หรือกำลังจะเกิดหรือยังไม่เกิดก็ได้นะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีมีนนะคะ ส่วนการทำนายมังกร พฤษภกันทำนายไปแล้วนะคะ ใครหามาเจอก็ถามมาได้นะ ในสถานการณ์ดวงคาดการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสำหรับในที่นี้เราก็จะมาดูชาวมีน ชาวมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายน ราศีนี้จะเป็นธาตุน้ำนะคะ ลัคนาราศีดูได้หมดนะคะ แม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะ แต่ถ้าคนเกิดอยู่ในช่วง เดือนมีนาคม คุณยึดชาวมีนได้เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ นะ ใครที่มีความรักดีอยู่แล้วมาดู มาดูเป็นแนวทางดูเพลิดเพลินไปก็อย่าจริงจังนะ ถ้าเจอเรื่องราวที่ไม่สบายใจ นะ ถ้าเจอเรื่องราวที่เป็นทุกข์เป็นปัญหาเราก็ ตั้งรับกับมัน หาแนวทางการแก้ไขต่อไป จะทำอย่างไรดีนะ แต่ที่แน่ๆนะชาวมีนในดวงคาดการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะ ชาวมีนนะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตาม คุณจะมีความสุขมากนะ ในเรื่องของความรักนะ คุณจะมีความสุขมาก คุณไม่ค่อยจะ เอาความรักเป็นใหญ่ ถึงแม้จะมีความเครียดอยู่ในใจก็ตาม นะ ในเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีต เรื่องราวที่เกิดความเครียด เรื่องปัญหาความรักสามเศร้านะ หรือการมีทิฐิต่อกันก็ตาม หรือแม้กระทั่งเรื่องห่างเหินกันไม่ได้มีการติดต่อกันก็ตาม สำหรับชาวมีน ไม่สนสบายๆ มีความสุขได้ตลอดนะ ว่างั้นเถอะ นะคะ มีความสุขได้ ความรักไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับชาวมีนนะ ในช่วงปีหน้านี้นะ ปากท้องสำคัญ โดยเฉพาะการทำมาหากินปีหน้าในชาวมีนเนี่ยนะ รวยรวยรวยนะ ก็คืออยู่ในใจก็เป็นทุกข์อยู่หรอกนะ ในเรื่องของความรัก แต่เรื่องการงานหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ย จะเข้ามาอย่างสวยงามมาก แต่ว่ามันจะดีในลักษณะของ อ่า เขาเรียกดวงอุปถัมภ์ของชาวมีนนะ นะ มันเป็นดวงอุปถัมภ์ รักไม่รัก เขาดูแล นะอย่าพูดถึงความรักกับชาวมีนเลยนะในปีหน้าเนี่ย นะคนที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อม มีฐานะดี แต่บางท่านอาจจะเป็นไม้เข้ามานะคะ ในปีหน้านี้สำหรับชาวมีน นะ ความสัมพันธ์ก็ถือว่าไปได้ สบายๆแต่ความรัก อย่าพูดถึงเรื่องความรักมันรู้สึกมัน ยังค้นหาไม่เจอเลย <laughs> ความรักที่มีให้อ่ะอ่ะ มันเป็น มันเป็นความเหมาะสมมากกว่าสำหรับชาวมีน โดยเฉพาะบางท่านอาจจะเป็นในลักษณะของ อ่ามีปัญหาแล้วกลับมาประนีประนอมกลับมาคืนดีหรือกลับมาปรับความเข้าใจ มันจะมันจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะในกรณีนี้ของชาวมีน ไม่ค่อยจะหวือหวาไม่ค่อยจะ ไม่ได้ดั่งใจว่างั้นเถอะไม่ทันใจ เป็นการ วัดใจตัวเองนะคะ ในสิ่งที่จะเข้ามาในปีหน้าเนี่ยสำหรับชาวมีน จริงๆแล้วชาวมีนเนี่ยเขาเป็นคนที่ช่างคิดช่างฝันนะในเรื่องของความรัก เป็นคนที่โรแมนติกคุยเก่งมากนะคุยได้ตลอดทุกเรื่องนะใครมีแฟนเป็นชาวมีนเนี่ยนะ ในบางครั้งนะคุยกับเขาอย่าพูดตรงเกินไป บางทีเขาไม่ชอบนะคำพูดที่แทงใจดำเขานะ นะเพราะว่าเขาจะไม่ชอบแสดงความอ่อนแอ นะเขาจะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาหนีความจริงนะชาวมีนนะจริงๆแต่เขา เขาแค่อยากปรับตัวแล้วก็อยากทำตัวให้มีความสุขคือไม่เก็บเอามาคิดว่างั้นเถอะนะชาวมีนจะเป็นอย่างนั้น นะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่อ่อนไหวเขาถึงไม่อยากจะพูดในสิ่งที่มัน เจ็บปวดหรือมันแทงใจดำเขาอะ ค่อนข้างจะคิดมากนะ ค่อนข้างจะคิดมากเพราะนั้นเขาเลยไม่อยากจะพูดหรือไม่อยากจะฟังในสิ่งที่มัน ทิ่มแทงเขาหรือเป็นเรื่องราวที่เขาไม่ชอบอ่ะเป็นเรื่องที่เจ็บปวดเป็นเรื่องที่เกิดความเครียดในเรื่องของความรักเขาไม่ต้องการอ่าเลี่ยงคำพูดได้ก็เลี่ยงนะถ้าใครมีแฟนเป็นชาวมีนนะ พูดในสิ่งดีๆเพราะเขาเป็นคนที่โรแมนติกมากนะใครมีแฟนเป็นชาวมีนโอ้โหเป็นคนที่โรแมนติกมาก นะไม่ ไม่ใช่ธรรมดานะมากด้วยเออ นะ ไอช่วงปีหน้าในชาวมีนน่ะบอกเลยถึงแม้จะมีความทุกข์อยู่ในใจแต่ จะเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุด อ่า ในลักษณะของอ่า ความเป็นอยู่หรือการแบบประกอบอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยจะไปทางด้านนั้นและก็ดวงอุปถัมภ์นะมีดวงอุปถัมภ์เข้ามานะคะ แม้ว่าชาวมีนเนี่ยจะพยายามนะในบางบางท่านเนี่ยนะอดทนสูงมากเลยนะกับการที่จะพยายามปรับตัวให้อยู่ให้ได้ นะกับคนรักนะสบายๆโดยเฉพาะคนที่มี ครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยนะสำคัญมากเลยปัญหารักสามเศร้าแน่นอน นะ เป็นดวงคาดการณ์นะคะอย่าซีเรียสเพราะนั้นมีปัญหาก็ รู้ว่ามันเป็นปัญหานะ ก็ชวนกันไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แผ่เมตตาให้ตัวเองจะได้มีความสุขนะคะอย่าไป อ่าคิดมากในเรื่องของความรักเพราะว่า เจ้าชะตานะชาวมีนรู้สึกว่ามีความทุกข์นะไม่ใช่ไม่มีความทุกข์เรื่องความรักแต่ตัวเองรู้สึกว่า เออสบายๆอ่ะ หาเงินได้มีอะไรดีๆเข้ามา อ่า กิจการ มีแนวโน้มมีเงินว่างั้นเถอะชาวมีนนะคือมันมีข้อเสียนะมันอาจจะแบบ คุณไม่ได้สมบูรณ์แบบในเรื่องของความรักแต่คุณจะมีความ perfect ทางด้าน ดวงอุปถัมภ์หรือการเงินของคุณเนี่ยนะบางท่านไม่ไม่ที่มีความสุขโสดโสดที่มีความสุขสบายอิสระหาเงิน รวยไม่ง้ออืมแต่ความทุกข์ยังไงก็อยากให้มันมีอยู่หรอกในใจก็อยากมีอยู่หรอกแต่ว่า ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะแคร์อะไรนะชาวมีนเนี่ยนะคะ อืม โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวนี่แน่นอนนะในบางท่านเนี่ยอาจจะเจอปัญหารักสามเศร้า อ่าปัญหามือที่สามเนี่ย นะมีหลายบ้านมีบ้านหนึ่งหรือมีหลายบ้านแต่เขาก็ ไม่ได้ทอดทิ้งครอบครัวเออก็มีการแบบ ดูแล support เพราะคนรักของชาวมีนค่อนข้างจะเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบสูงนะคนรักชาวมีนที่มีครอบครัวเนี่ยแล้วก็รักครอบครัวนะมีเงินมีการเงินที่ดีที่จะดูแลได้มีตำแหน่งหน้าที่ที่ดีว่างั้นรวย นะหรือบางท่านนะอาจจะ หรือคนรักของชาวมีนเนี่ยค่อนข้างจะ เป็นในลักษณะของการมีบุตรนะในช่วงนี้อาจจะ มีปัญหากันในลักษณะที่แบบว่ามีบุตรเกิดขึ้นนะเกิดการห่างเหินเนี่ยนะคะ ดูแลตัวเองก็ดีนะคะสำหรับคนรักชาวมีนเนี่ยนะ นะคะในลักษณะของ อา อาจจะเกิดปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นได้เพราะว่า เขาก็มีความเครียดของเขาอะนะในเรื่องของครอบครัวอยู่ไม่น้อยเออ นะเพราะฉะนั้นแต่จริงๆแล้วชาวมีนไม่ค่อยสนหรอกต่างคนต่างอยู่ดีแล้วสบายๆขอให้คุณรับผิดชอบครอบครัวมันเป็นอย่างนั้นนะชาวมีนที่มีครอบครัวถึงแม้จะมีความเครียดอยู่อะแต่ก็คุยกันมันก็มีแต่ความเครียดอะมันมีแต่ อารมณ์แบบเบี่ยงนะแล้วบางท่านก็ต่างคนต่างอยู่เงียบไปเลยก็มีนะความรักอย่าพูดถึงอย่างที่บอกเหนื่อยแห้งมันไม่มีอ่ะ มันมีแต่ความ ความรับผิดชอบมากกว่า ความถูกต้อง ชาวมีนเองก็จะพยายามทำให้ถูกต้องที่สุด บางครั้งก็พยายามอยากจะเริ่มต้นที่ดีอยู่นะแต่ว่าบางทีมันก็ เหมือนมันจบอ่ะมันเหมือนกับอยู่อยู่กันด้วยด้วยด้วยเหตุด้วยผลอยู่กันแบบ เรียกว่าความรับผิดชอบอ่ะ มากกว่านะคนที่มีครอบครัวแนวโน้มปีหน้านะแนวโน้มปีหน้านะ ก็ถือว่า ยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะคะสำหรับชาวมีนในคนที่มีครอบครัวเนี่ย นะอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันอยู่นะเพราะฉะนั้นถึงบอกนะทำใจให้สงบ ขอให้มีสตินะคะบางทีเวลามีปัญหากันหนักๆเข้าจะจะเอาเรื่องที่ดีๆมาคิดเอาความดีของเขามา อดีตที่ความดีของเขามันก็เลยทำให้แบบ เออทนอยู่กันไป อย่างเงี้ย พยายามจะเริ่มต้นใหม่หลายครั้งแต่มันก็ยังล้มเหลว นะสำหรับชาวมีนเนี่ยเพราะมันมันมันพยายามที่จะค้นหาว่ามันยังรักกันไหมเนี่ย ยังหาไม่เจอมันความรับผิดชอบมากกว่านะคะ จริงๆก็อยากจะไปมีใหม่เหมือนกันอยากจะเริ่มต้นใหม่อะแต่มันก็ด้วยความที่ชาวมีนเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยอยากจะอะไรมากมายกับความรักอย่างที่บอกไปแล้วนะ เวลามาเขาก็เอาเอาใจเวลาคุยก็เอาเอาใจอยู่แต่ความรักในใจเนี่ยมันมันมันยังค้นหาไม่เจอ เหมือนกันกับคนที่มี สถานการณ์ เหมือนกันคล้ายกันกับคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยเราหองระแหงมากนะปีหน้าเรามาระวังนะคะ มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันด้วยเหตุด้วยผลหรือเรารู้อยู่แล้วเราชวนกันไปทำบุญนะ บางท่านรอโอกาสหรือมันรอโอกาสที่จะเอายังไงรอโอกาสที่จะตัดสินใจยังวัดใจกัน จะอยู่หรือจะไปมันรักกันไหม บางทีนะคิดนะทบทวนนะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือตัวคุณเองก็ตามโดยเฉพาะบางท่านเนี่ยอาจจะจะเผลอๆมีบุตรขึ้นมาเนี่ยเกิดความเครียดขึ้นมาเนี่ยนะแต่ความพร้อมของคนรักเขาพร้อมเสมอนะสำหรับชาวมีนที่คบกันเนี่ยพร้อมอยากแต่งงานพร้อมอยากมีครอบครัว นะ อืมพร้อมอยากมีครอบครัวอืม นะพร้อมที่จะเริ่มต้น อยากมีครอบครัวแต่ปัญหาเนี่ยมันเกิดจาก การหักหลังกันนี่แหละชาวมีนเนี่ยมันปันใจอ่ะคนที่คบกันน่ะเป็นแฟนกันเนี่ยบางทีทำอะไรระมัดระวังมากเลยก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้นนะ บางท่านถึงขั้นเงียบ นะต่างคนต่างเงียบ ไม่คุยกันเนี่ยมันเป็นปัญหาเนี่ย นะคะ มันเป็นอย่างนั้นนะสำหรับคนที่คบกันเนี่ย เนี่ย มันปันใจอ่ะ แต่ในมือดูดูเหมือนความสัมพันธ์มันก็ยังดีอยู่ความสัมพันธ์โอเคมาเจอก็คุยแต่คุยกันได้ไม่นานก็เป็นทะเลาะ อ่าไอ้ถามว่าความรัก มันคนเราเวลามันไม่พอใจหรือว่ามันโกรธหรือว่ามันงอนกันอย่าพูดถึงความรัก อืม มันหมดนะถ้ารู้ว่าปันใจแล้วก็ไม่อยากจะรักอีกต่อไปมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าคุณก็มีโอกาสที่จะกลับมาง้องอนหรือปรับความเข้าใจอยู่นะคะสำหรับคนที่ คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยนะ คือในสถานการณ์ที่ลุ่มๆดอนๆเพราะฉะนั้นประคับประคองความรักให้ดีถ้ายังรักกันอยู่นะคะ ถ้าไม่พร้อมเผลอๆนะคุณไม่พร้อมนะต้องควบคุมดีๆอาจจะมีบุตรขึ้นมาได้มีการครอบครองซึ่งกันและกันความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงของคุณจะเกิดขึ้นสำหรับชาวมีนที่คบกันในปีหน้าเนี่ย นะไอ้ความมีทิฏฐิการหวาดระแวง การแบบ หักไม่ยอมงอฉันก็ไม่ยอม ความเด็ดขาดเกินไปเนี่ยเราก็ต้องลดลงนะถ้ายังรักกันอยู่อีกหน่อยถ้าเกิดมีบุตรขึ้นมาเนี่ยต้อง ต้องรับผิดชอบเนี่ยเออเป็นอย่างนั้น นะมันทุกข์ไม่น้อยนะชาวมีนที่มี ที่คบกันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นลดทิฐิพยายามปรับความเข้าใจรู้ว่ามันจะเกิดแบบนี้เนี่ยก็พยายามสกัดมันไว้หรือบางท่านอาจจะ ถ้าเราสกัดมันไว้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้พฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนนะคะในสิ่งที่เราพูดในคาดการณ์ปีหน้าเนี่ยนะคะสำหรับชาวมีน นะคะ วันนั้นเราพยายามไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล นะมีสติให้มากขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจอะไร นะคะหรือควบคุมเพราะกลัวมันจะมีบุตรก็ควบคุม นะบางท่านคบกับม่ายนะชาวมีนม่ายนะคบกันอยู่เนี่ย นะ มีครอบครัวแล้วนี่แหละบางทีมันก็ไม่ไว้ใจกันเนี่ยบางทีก็ยัง มีเราก็ยังมีคนอื่นอะไรประมาณนี้ที่คบกันเนี่ยนะเป็นอย่างนั้น ส่วนคนโสดคนโสดแน่นอนมีความสุข อยากจะมีใครเข้ามาเนี่ยก็ไม่แน่ใจตัวเองนะคนโสดเนี่ยแต่พร้อมนะพร้อมอยากจะมีใครพร้อมอยากจะมีครอบครัว นะคะ นะแต่คนที่เข้ามาเนี่ย ในลักษณะอาจจะเป็น ม่ายนะหรืออาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวเนี่ย มีความเพียบพร้อมนะ สำหรับ มีนโสดเนี่ยคนที่จะเข้ามาเนี่ย นะคนรักที่จะเข้ามาเนี่ยนะมี มีฐานะดีตำแหน่งหน้าที่การงานแต่เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือมีเรือพ่วงนะคะเข้ามา แต่พูดถึงเขาก็มีความพอใจ แต่ความสัมพันธ์ก็ถือว่าไปกันได้เรื่อยๆแต่ถามว่าความรักเนี่ยยังไม่ได้รักหรอกนะก็คือความเหมาะสมมากกว่านะสำหรับชาวมีนที่เป็นโสด ในบางท่านอาจจะมีโอกาสได้กลับไปพูดคุยหรือแฟนเก่าคนรักเก่ากลับมาพูดคุยนะคะแต่ว่า ถือว่ายังยังไม่ ยังไปแบบช้าๆน่ะนะกับการกลับมาแต่ว่าความรักนี่นะ มันรู้สึกว่ามันจืดจืดลงอ่ะสำหรับชาวมีนนะมันคือคำว่าจืดนี่หมายความว่ามันชาชินน่ะมันไม่สามารถที่จะเปิดเปิดใจรับใครเข้ามาได้อีกถ้าจะรัก อย่าพูดถึงรักพูดถึงความเหมาะสมอยู่ด้วยกันแบบสมเหตุสมผลความเหมาะสมมากกว่าสำหรับชาวมีนที่เป็นโสดไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะอยากมีหรือไม่อยากมีมันเป็นอย่างนั้นนะ ชาวมีน นะเพราะว่าเขา อยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครก็จริงแต่มันก็ยังมีเรื่องความเรื่องราวต่างๆนะที่มันอยู่ในใจของชาวมีนในบางท่านนะอาจจะเพิ่งจะจบกับความรักนะเป็นโสดหรือบางท่านเป็นม่ายม่ายม่ายที่มีความสุข หรือเป็นโสดที่มีดวงอุปถัมภ์นะผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้คันอุปถัมภ์นะบางท่านมีดวงอุปถัมภ์เข้ามานะ อืม อาจจะยังไม่ได้รักเขาไม่ได้ชอบเขาแต่มันมีดวงอุปถัมภ์เข้ามา อาจจะอยู่กับเขาด้วยความเหมาะสมในบางท่านนะในปีอ่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย สำหรับชาวโสดนะหรือแม้กระทั่งคนโสดเนี่ยโสดใหม่ๆนี่โสดยังไม่มีใครเนี่ย คนที่เข้ามาก็ถือว่า มีความเพียบพร้อมนะหน้าที่การงานมีฐานะ ความสัมพันธ์ก็ได้คบกันไปได้ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นรักนะในปีหน้านี้ก็สามารถที่จะ พูดคุยกันได้นะ แต่ว่าชาวมีนที่เป็นโสดนี่ก็ตัดสินใจยากเพราะว่าบางท่านเนี่ยยังมีอดีตที่ยังฝังใจอยู่ไม่สามารถที่จะ เปิดใจนะแต่ก็ ยอมรับ ในลักษณะของ อ่าเขาเรียกว่าความเหมาะสมมากกว่านะเป็นอย่างนั้นชาวมีนเนี่ย นะเป็นดวงชะตาที่มีความสุขนะ อ่ามีความสุข ในเรื่องของ ธุรกิจการงานที่ตัวเองทำอยู่ในเรื่องความรักเป็นเรื่องรองแล้วก็เป็นดวงที่ มีคนเข้ามารักมาชอบในลักษณะของผู้ผู้ใหญ่หรือคนเข้ามาอยากจะช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ประมาณนั้นนะชาวมีนเนี่ย ในความคนรักเข้ามาก็เหมือนกันเป็นคนที่มีฐานะมีตำแหน่งที่ดี นะคะแต่ความรักน่ะมันเหือดมันแห้งน่ะมันอย่าพูดถึงเลยนะความเหมาะสมมากกว่านะคะสำหรับชาวมีน นะปีหน้านี่ชาวมีนนะ นะคุณจะต้องแบบ <coughs> หนึ่งนะคุณต้องควบคุมอารมณ์ด้วยส่วนหนึ่งขอให้มีสติทำอะไรนะคิดอะไรนะบางท่านเนี่ยนะถึงขั้นห่างกันไปเงียบไปเลยนะ นะ ไอ้ไอ้ไอ้ความช่างคิดช่างฝันของชาวมีนบางทีเราก็ต้องลุกขึ้นมายอมรับกับความเป็นจริงนะในบางท่านเนี่ย นะ กับสิ่งที่เป็นอยู่โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วแน่นอนคุณมีปัญหามือที่สามหรือรักสามเศร้าเข้ามาส่วนคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันคุณต้อง <laughs> หรือเป็นแฟนกันเนี่ยคุณต้องเอ่อ พยายามเข้าใจคนรักแน่นอนมันเป็นลักษณะของปันใจหรือมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงความรักของคุณ นะคะ ทำให้มีปัญหาในลักษณะของปันใจหรือหักหลัง นะส่วนคนโสดเนี่ย ก็ทำใจยอมรับกับสิ่งที่เข้ามาถึงแม้ว่าจะไม่ได้รัก นะเป็น อดทนเก่งเป็นคนที่แบบเป็นดวงอุปถัมภ์อะคนโสดนะจะส่วนใหญ่จะเจอแบบดวงอุปถัมภ์อะผู้ใหญ่ให้การให้ความรัก หรือว่าอยากจะ ดูแลแต่ว่าชาวมีนนี่ไม่ค่อยอยากจะเปิดใจเท่าไหร่ เพราะว่ามัน มันยังไม่ได้ตัดสินใจอ่ะในบางท่านยังฝังใจกับอดีตนะ นะก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจแต่ที่แน่ๆนะนะ มีเข้ามานะสำหรับชาวมีนสำหรับโสดนะ ไม่แน่ใจตัวเองว่าไงเถอะลุกๆนั่งนั่งเอาไงดีชอบไม่ชอบรักไม่รักอ่าดอกกุหลาบมาดึงอยู่นะรักไม่รักรักไม่รัก มันไม่ได้รักหรอกอืมเพราะว่าคุณยังมีเรื่องราวที่ยังฝังใจอยู่ นะคะยังเกิดความเครียดอยู่นะ แต่ก็พร้อมที่จะเริ่มต้น นะเป็นอย่างนั้น เอาเอาความมั่นคงมาก่อนชาวมีน แต่ที่แน่ๆดวงชะตาดีมากชาวมีน นะทำอะไรก็จะ อ่าเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเรื่องความเป็นอยู่ อย่างที่บอกอยู่คนเดียวแบบสบายๆมีความสุขไม่ก็ไม่ที่มีความสุขดูแลครอบครัวไปอ่ะบางท่านถึงขั้นฟ้องร้องนะที่เป็นมีนมีครอบครัวเนี่ยอาจจะฟ้องร้อง นะอยากจะจบนะแต่มันก็ยังไม่ได้จบกันง่ายๆเพราะมันมันหมดรักกันนะมันหมดรักกันนะเป็นอย่างนั้นนะคะสำหรับชาวมีน นะ ควบคุมอารมณ์นะคะในปีหน้าเนี่ยบางท่านอาจจะความรักอาจจะนิ่งเงียบไปนะต้องอดทนสูง ในเรื่องของอารมณ์ส่วนหนึ่งขอให้มีสติ นะคะอย่างที่พูดไปแล้วนะคะสำหรับดวงชะตาคาดการณ์นะคะมันเป็นคาดการณ์นะคะใครที่มีความรักดีอยู่แล้วนะอย่ามาใส่ใจดูเป็นแนวดูเพลิดเพลินนะคะดู เอ่อ เป็นแนวทางไปเพื่อที่จะ แก้ไขหรือสกัดมันไว้นะคะอย่าให้มันเกิด ขอให้มีสติมากขึ้นนะคะในปีหน้านะ แล้วขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะสำหรับชาวมีนในปีหน้า ความรักค่อนข้างจะ มีปัญหาทั้งคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีหรือคนที่คบกันเนี่ยหนัก หนักทั้งทั้งสองสถานะเลย ลุ่มลุ่มดอนดอนน่ะนะ มันไม่ได้รักมันหมดมันมันมันเป็นปีที่ เป็นปีที่ห่างเหินกันน่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราจะมีการทำนายรายเดือนให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะนั้นพฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์จะเปลี่ยนเพราะนั้นคอยดูรายเดือนอีกทีหนึ่งนะคะ นะก็คือเราอาจจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลไป นะสิ่งที่มันหนักๆมันจะเบาหรือไม่เกิดก็ได้นะคะโอเคนะคะสำหรับ คนไหนไม่ชอบขอให้ผ่านไปนะคะ ส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันต่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในครั้งต่อไปนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ